เรื่องราวของกระต่ายที่ไม่มีสติ ขาดการคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ จนทำให้สัตว์อื่นต้องเดือดร้อน
นิทานชาดกเรื่องกระต่ายตื่นตูม กาลครั้งหนึ่ง กระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นแอปเปิล ขณะที่นอนหลับอยู่นั้น เกิดพายุลูกใหญ่ ทำให้แอปเปิลหล่นลงที่พื้นดิน เกือบถูกกระต่าย ทำให้กระต่ายตกใจตื่นขึ้น คิดว่าฟ้าถล่ม ไม่ทันได้ไตร่ตรอง ก็ลุกขึ้น วิ่งไปอย่างสุดกำลังเพราะกลัวความตาย สัตว์อื่นๆ เห็นกระต่ายวิ่งมาจนเต็มกำลังดังนั้น จึงถามกระต่ายว่า นี่ท่านวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายวิ่งพลางบอกพลางว่า ฟ้าถล่ม ฟ้าถล่มแล้ว สัตว์เหล่านั้นได้ฟังกระต่ายบอกก็ไม่ทันคิดเช่นกัน คิดว่าฟ้าถล่มจริง ก็พากันวิ่งตามกระต่ายไป หกล้ม ขาหัก แข้งหัก โดนต้นไม้ตกเหวตายบ้างก็มี ส่วนที่ยังเหลือก็พากันวิ่งหนีต่อไปอีก จนกระทั่งสัตว์ทั้งหลายวิ่งมาพบกับพญาราชสีห์ตัวหนึ่ง เป็นสัตว์ที่มีปัญญาเฉียบแหลม เมื่อเห็นสัตว์ทั้งหลายพากันวิ่งมาไม่หยุด จึงร้องถามว่า พวกท่านวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายจึงเล่าเรื่องให้ราชสีห์ฟัง ราชสีห์ก็เข้าใจทันที จึงถามต่อไปว่า ฟ้าถล่มที่ตรงไหน จงพาเราไปดูเสียที พอไปถึงใต้ต้นแอปเปิลที่กระต่ายนอน พญาราชสีห์พิเคราะห์ดู ก็เห็นลูกแอปเปิลตกอยู่ที่โคนต้น ก็เข้าใจว่าที่แท้เป็นลูกแอปเปิลนี่เอง ทำให้เกิดเสียงดัง เจ้ากระต่ายคิดว่าแผ่นดินถล่ม สัตว์ทั้งหลายเกือบต้องเสียชีวิต เพราะเชื่อตามเสียงผู้อื่น โดยไม่คิดไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน เมื่อพญาราชสีห์รู้สาเหตุแล้ว จึงประกาศให้สัตว์ทั้งหลายทราบตามความเป็นจริง ด้วยความสุขุมรอบคอบ รู้จักใช้สติปัญญาไตร่ตรอง พญาราชสีห์จึงสามารถรักษาชีวิตสัตว์ทั้งหลายไว้ได้ และนำความสงบสุขมาสู่ป่าใหญ่อีกครั้งหนึ่ง นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอย่างใดอย่างหนึ่ง ควรมีสติ อย่าผลีผลามด่วนตัดสินใจ เพราะอาจเกิดผลเสียได้
การบ้าน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ข้อที่สอง และสามารถศึกษาเนื้อหาได้จากหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรม หน้าที่ แปดถึงสิบเอ็ด ค่ะ